คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
เรื่องนี้คือคนที่เขาส่งมาเขาบอกเขาขอใช้ฉายานะคะ
มันเป็นไบโพล่าวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนอารมณ์ไวมากอ่ะเชิญเชิญเชิญ
เขาขอใช้ฉายาว่าสิบหมื่น
10,000
สิบหมื่นค่ะ
100,000นั่นแหละ10,000
โอเคเรื่องจากคุณสิบหมื่นนะคะเขาบอกว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไป8 ปีที่แล้ว
ครับ
คือตอนนั้นนะคะเขาอายุ18เดี๋ยวเขาต้องขอปูพื้นฐานเรื่องครอบครัวเขามาก่อน
อืม
ตอนนั้นเขากำลังเรียนอยู่ม.6 ค่ะซึ่งพ่อกับแม่เขาอะเลิกกัน
ครับ
แล้วคุณหมื่นเนี่ยค่ะมีพี่สาวอยู่หนึ่งคนพี่สาวเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็มาเป็นครู
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพี่สาวเขาก็มีสามีแล้วก็กำลังตั้งท้องค่ะ
ครับ
ตอนนั้นตัวคุณหมื่นเนี่ยเขากำลังสับสนไงว่าพ่อกับแม่แยกทางกันทำไมแล้วเขาจะทำยังไงกับชีวิต
อืม
แล้วคุณหมื่นเนี่ยเขาก็เลยต้องอยู่กับคุณแม่ ซึ่งตอนนั้นอ่ะกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของวัยค่ะพี่
ครับ
ประจวบเหมาะกับพี่สาวเขาซึ่งเป็นหัวเรือใหญ่อะแทนคุณพ่อตอนนั้นก็กำลังตั้งครรภ์ใกล้จะคลอดแล้วค่ะ
อืม อืม
ทำให้คุณหมื่นเนี่ยเขาเกเรแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนแล้วเขาก็คิดว่า ถ้าเขาจบม.6 อ่ะเขาไม่เรียนต่อละ
ครับ
เพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระให้ที่บ้าน
อืม
ที่จะต้องใช้เงินส่งคนแบบเขาเรียนเขาก็เลยคิดว่าเขาทำงานดีกว่า
ครับ
พอเรียนจบค่ะเขาก็ขอที่บ้านว่าเดี๋ยวจะไปหางานทำที่ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ ผ่านไปได้3 เดือนปรากฏว่าพี่สาวของคุณหมื่นเขาคลอดลูก ก็เลยต้องย้ายทั้งครอบครัวก็คือคุณหมื่นคุณแม่แล้วก็พี่สาวย้ายไปอยู่ที่บ้านพี่เขยที่นครปฐมค่ะ
ครับ อืม
ผ่านไป6 เดือนเนี่ยปรากฏว่ามีอยู่วันหนึ่งคุณหมื่นเขาก็ไปทะเลาะกับพี่สาวด้วยเรื่องอะไรสักอย่าง
ครับ
คุณหมื่นเขาก็เลยติดต่อหาคุณพ่อแล้วก็ย้ายตัวเองเนี่ยไปทำงานกับคุณพ่อที่ทำงานเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ
อืม
ตัวคุณพ่อเนี่ยเป็นหัวหน้าช่างที่ได้งานที่ไหนก็จะย้ายไปอยู่ที่นั่น
ครับ
ทำให้คุณหมื่นเนี่ยได้เดินทางไปเกือบทุกจังหวัดเลยค่ะคุณพ่อเนี่ยจะมีลูกน้องอยู่4 คนถ้ารวมกับคุณหมื่นกับคุณพ่อก็จะกลายเป็น6 คน
อืม
คนงานของคุณพ่อเนี่ยส่วนใหญ่คืออายุไล่เลี่ยกันก็คือหลักสี่แล้วแหละ
ครับ
ทีเนี้ยพอคุณหมื่นเขาเด็กที่สุดแล้วก็เป็นลูกของหัวหน้าด้วยอ่ะกลายเป็นว่าทำอะไรผิดก็ไม่มีใครว่า
อืม
แล้วก็จะมีคนแก้งานให้เสมอทำให้คุณหมื่นเขาย่ามใจไง
อืม
มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณพ่อค่ะไปได้งานที่หนึ่งในภาคกลางจังหวัดหนึ่งซึ่งตัวบ้านนะเป็นบ้านแฝด2 ชั้น
อืม
ของคนที่เรียกได้ว่ามีหน้ามีตาเป็นคนใหญ่คนโตที่นั่นเลยแหละ คุณพ่อเขาเนี่ยบอกแค่ว่าลูกสาวคนโตของเจ้าของบ้านที่เนี่ยผูกคอตาย
อืม
แต่ไม่รู้ว่าหลังไหนนะ
ครับ
เจ้าของบ้านเขามาจ้างให้คุณพ่อเนี่ยรื้อของออกแล้วก็ตกแต่งใหม่
อืม
เพราะว่าแกกลัวว่าจะไปนึกถึงลูกสาวไงถ้าเห็นสภาพข้างในยังเป็นเหมือนเดิม
ครับ
คุณหมื่นกับคุณพ่อค่ะแล้วก็คนงานก็เลยเข้าไปตกแต่งภายในบ้านอ่ะตั้งแต่วันนั้น ผ่านไปได้ประมาณ2 อาทิตย์ บ้านหลังที่2ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
อืม
วันนั้นเนี่ยคุณพ่อต้องออกไปดูงานที่อื่นประจวบเหมาะกับว่า คุณหมื่นแฮงก์อะ
ครับ
แฮงก์จากแอลกอฮอล์เขาก็เลยบอกคนงานว่าเดี๋ยวเขาขอไปนอนในห้องน้ำหน่อยนะวันนี้ทำงานไม่ไหว
อืม อืม
ถ้าพ่อหรือเจ้าของบ้านมาให้ไปเคาะปลุกด้วย คนงานเขาก็ตอบตกลง
ครับ
คุณหมื่นเขาก็เลยได้เข้าไปนอนในห้องน้ำกลางชั้นสองที่เป็นห้องน้ำรวมค่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าห้องน้ำของชั้นสองเนี่ยมันจะมีห้องน้ำทั้งหมด3ห้องพี่
ครับ
คือห้องกลางแล้วก็ห้องทางซ้ายทางขวาประกบกัน ส่วนคนงานเนี่ยตอนนั้นทำงานอยู่ที่ห้องด้านขวาติดกับห้องน้ำอยู่
อืม
ในห้องน้ำเนี้ยมันจะมีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านขวามือแล้วก็มีชักโครกแล้วก็ถัดไปเป็นอ่างล้างหน้าที่อยู่ตรงข้ามประตูห้องน้ำค่ะ
ครับ
คุณหมื่นเข้าไปเปิดไฟในห้องน้ำเนี่ยแล้วก็นั่งอยู่บนชักโครก
อืม
ใช้วิธีการหลับด้วยการก้มหัวลงมาหลับอย่างเงี้ย
อืมนั่งหลับ
ใช่เขาบอกว่าหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้นะเขาฝันว่าเขากำลังเดินตามผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
อืม ครับ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นผมสั้นค่ะผิวขาวใส่ชุดนักศึกษา มือข้างหนึ่งอ่ะ ถือเชือกยาวๆ แล้วก็กำลังเดินขึ้นชั้นสอง
อืม
เหมือนกำลังจะเข้าห้องน้ำที่คุณหมื่นนอนอยู่เนี่ยแหละ
ครับ
แล้วคุณหมื่นอ่ะก็ตะโกนเรียกว่าเธอเธอ
อืม
เธอคนนั้นกำลังจะเปิดประตูแล้วก็หันหน้ามา ปรากฏว่าใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นน่ะมันดูซีดเซียว
อืม
แล้วก็แบบมันซีดจนเห็นเส้นเลือดดำอะค่ะ
ครับ
ปูดออกมาเต็มหน้าเลย
อืม
ในตาของเธอแดงเหมือนเส้นเลือดฝอยในตาจะแตกแล้วอะค่ะ ผู้หญิงคนนั้นแสยะยิ้มให้
อ่า
แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำเข้าไป แล้วก็ปิดประตูห้องน้ำดังปัง
ครับ
จากนั้นไม่นานคุณหมื่นได้ยินเสียงฝาชักโครกในห้องน้ำค่ะกระแทกปิดอะดังปัง
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยเสียงของคนที่หายใจไม่ออกดังแบบ อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
จังหวะนั้นนะคุณหมื่นเขาบอกเขารีบวิ่งไปเปิดประตูแต่เปิดไม่ออกเพราะมันล็อก
อืม
ในความฝันน่ะเขาทั้งร้องเรียกแล้วก็พยายามกระแทกประตูห้องน้ำตะโกนบอกว่าคุณคุณคุณเป็นอะไรไหม
ครับ
พอกระแทกจนประตูห้องน้ำเปิดออกอะค่ะคุณหมื่นก็กระโจนเข้าไปตรงอ่างล้างหน้าแล้วก็หันไปทางขวาตัวอ่างอาบน้ำ
อืม
ภาพที่เห็นก็คือเธอคนนั้นอะ ผูกคอตายอยู่ตรงช่องระหว่างอ่างอาบน้ำกับชักโครก
อ่า
ลิ้นจุกปากตาแดงก่ำกำลังมองมาที่คุณหมื่นพอดี
ครับ
คุณหมื่นตกใจจนล้มลงไปหลังกระแทกประตูเลยค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นก็คือผู้หญิงคนนั้นกระดุกกระดิกตัวพี่
อ่า
แล้วตะโกนเสียงดังเลยนะ
อ่า
ว่า พ่อกูจ้างพวกมึงให้มาทำอะไร
อ่า
แต่มึงกลับมานอนในบ้านกู
ครับ
สิ้นเสียงคำพูดปุ๊บผู้หญิงคนนั้นก็กระโจนตัวเข้าไปหาคุณหมื่นเลยค่ะ
อ่า
แต่ในจังหวะนั้นมันมีเสียงเคาะประตูดังก๊อกก๊อกก๊อก
อ่า
ทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา
อ่าอ่า
ปรากฏว่าคนงานมาเคาะประตูแล้วก็พูดว่า สิบหมื่นสิบหมื่นพ่อมาแล้วออกมาเว้ย
อ่า
พอเสียงเรียกนั้นมันจบลงพร้อมกับเสียงคนที่เดินผ่านประตูไปแล้วอะค่ะคุณหมื่นเขาก็เลยมองไปรอบๆห้องแล้วก็ดูนาฬิกาข้อมือ
อ่า
มันใกล้จะเที่ยงแล้ว
ครับ
เขาก็เลยก้มลงมองดูตัวเองในสภาพที่แบบเหงื่อท่วมตัวค่ะ
อ่า
พร้อมกับถอนหายใจ แต่มันไม่แค่นั้นไฟห้องน้ำมันดับลง
ครับ
กลายเป็นว่าในห้องน้ำมันก็มืดไปเลยแล้วก็มีแสงออกมาจากแค่รูข้างล่างอะที่
อืม
ออกมาจากข้างนอกอะค่ะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยภาพเขาเริ่มโฟกัสขึ้นมาปรากฏว่าเขาเห็นเหมือนมีเงาเงาหนึ่งนั่งอยู่ในอ่างอาบน้ำ
อืม
เงานั้นกำลังนั่งท่ากอดเข่าอะพี่
ครับ
ทุกอย่างมันเป็นเงาดำหมดเลยนะแต่เห็นว่าตรงตาของเงานั้นอะมันเป็นสีแดง
อ่า
เงานั้นอะมันตะโกนขึ้นมาว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
เขามาตามมึงแล้วมึงยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ครับ
คุณหมื่นร้องเสียงดังลั่นเลยค่ะด้วยความตกใจทีนี้ทุกอย่างดับไปเลย มารู้ตัวอีกทีก็คือเขาอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว
เออโอ้โห เออ
แล้วเขาก็เห็นว่าพ่อเขานั่งอยู่ข้างๆเตียง
อืม
พ่อพูดขึ้นมาว่าเป็นไงมึง กินเข้าไปเหล้าอ่ะ
อืม
ทำงานไม่ได้
ครับ
แถมยังไปนอนในห้องน้ำที่ลูกสาวเขาผูกคอตายอีก
เออ
เจอดีเลยไหมล่ะ แล้วจากนั้นคุณหมื่นเขาเป็นไข้แล้วก็ต้องนอนในโรงพยาบาลอีก2 วันค่ะ
ครับ
พอออกจากโรงพยาบาลเขาก็เลยขอพ่อว่าจะไม่กลับไปทำงานที่นั่นอีกแล้ว
อืม
แล้วพ่อก็เลยต้องพาไปเปิดงานที่ใหม่ที่พ่อเพิ่งได้รับมา
ครับ
นี่คือประสบการณ์เรื่องแรกแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีประสบการณ์เรื่องต่อไปก็คือเรื่องที่เขาได้ไปเปิดงานที่ใหม่ของคุณพ่อเนี่ยแหละ
อืม อืม
เขาจะตั้งชื่อว่าหนีผีปะผีค่ะ
เออหนีผีจากเหตุการณ์นี้ไปเจอผีกับอีกที่ใหม่
แล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
เขาบอกว่าเขาขอรบกวนฝากช่องด้วยนะช่อง YouTube ชื่อพัฒนาคัลเลอร์สนะคะเป็นช่องเกี่ยวกับทำสีโลหะพระพุทธรูปด้วย
อ่า อ๋อ
แต่เรื่องนี้หนูว่าน่ากลัว
เออ น่ากลัวตอนที่ต้องถามว่าตกลงเมาหรือเจอจริง
เจอจริง
เจอจริง
อืม
คือไอ้จังหวะที่ เจอเป็นลักษณะของลูกสาวเจ้าของบ้านออกมาบอกคือมันก็ตรง กับเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
คือเจอเป็นผีลูกสาวเพราะที่เนี่ยมันเคยมีลูกสาวของเจ้าของบ้านอ่ะผูกคอตาย
อืม ใช่ค่ะ
อยู่ในห้องน้ำห้องนี้พอดี
คือตอนแรกเขาไม่รู้ว่าที่ไหน
อ่าอ่า
แล้วดันเป็นแจ็คพอตห้องนั้นพอดี
อ่า ห้องนั้นพอดี
ใช่ค่ะ
เหมือนกับเขาก็มาดูแลความเรียบร้อยของบ้านเขาอะ
ใช่ค่ะ
เออเหมือนไปแอบอู้แอบอู้เสร็จปุ๊บเขาก็ออกมาให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่เรื่องต่อไปก็น่าสนใจนะหนีผีไปเจอผี
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะรอเขาส่งมาค่ะ
เออนะครับอ่ะรอกันแล้วกันคุณสิบหมื่นขอบคุณมากๆนะฮะอ่ะจากเรื่องคุณสิบหมื่น
ขอบคุณค่ะ วันนี้2 ล้านซับมีแถมอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นสองเรื่อง
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะ ปกติก่อนหน้านี้นี่คุณเอามาเป็นตับมากกว่านี้นะ
ปกติก็สอง ค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องจากคุณพีใช้ชื่อเรื่องว่างานศพยาย
เออ
ย้อนกลับไปเมื่อ7 ปีที่แล้วค่ะคือวันนั้นนะคุณพีเขาได้ไปงานศพยายทวดที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน
ครับ
ด้วยความที่งานศพของคนต่างจังหวัดเขาจะจัดกันที่บ้านใช่ไหมคะ
เอาส่วนมากถ้าเป็น่
ใช
ตายแบบตามธรรมชาติจะจัดที่บ้าน
ตายปกติ ค่ะ
อืม
ทำให้เขาต้องมานอนที่บ้านคุณอาแทน
อืม
เนื่องจากว่าบ้านของยายทวดจัดงานศพอยู่
ครับ
ซึ่งลักษณะบ้านของคุณอาเป็นบ้านต่างจังหวัดมันก็จะเป็นบ้านยกสูงเนาะ
อืม
ชั้นล่างเป็นบ่อน้ำค่ะรอบบ่อก็จะมีเนินดินอยู่ซึ่งในบ้านของอาเนี่ยจะมียายทวดของอาอาศัยอยู่ด้วย
อืม
พอตกกลางคืนค่ะคุณพีออกมานอนข้างนอกกับพ่อแล้วก็พี่ ตรงที่คุณพีเนี่ยนอนจะนอนชิดกับหน้าต่างแต่ว่าตรงนั้นอะเป็นหน้าต่างที่ไม่มีบานปิดหน้าต่างอะพี่
อืม
คุณพีเขาสงสัยมากว่าทำไมทางบ้านอาเขาก็มีเงินนะแต่ไม่ยอมซ่อมหน้าต่างบานนี้
ครับ
พอกลางคืนหลังจากที่หลับไปค่ะคุณพีเขาก็ฝันว่า คุณพีมองออกไปข้างนอกหน้าต่าง
อืม
แล้วอยู่ๆยายทวดก็กระโดดจากใต้ถุนขึ้นมาในบ้าน
อืม
ซึ่งกระโดดมาจากหน้าต่างบานนั้นนั่นแหละที่ไม่มีบานพับ
ครับ
แล้วก็มานั่งข้างพัดลมใต้ขาของคุณพีค่ะ
อืม
ยายทวดอะนั่งยองๆแล้วก็มองมาที่คุณพี
ครับ
คุณพีสังเกตว่ามันมีเลือดติดอยู่ที่ปากของยายทวดด้วย
อืม
เขากลัวมากเลยนะเขาก็เลยพยายามหลับตาปีแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
ครับ
เขาเอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับพี่กับพ่อฟัง
อืม
พี่อะไม่เห็นอะไรหรอก แต่พ่อเหมือนจะเห็น พ่อของคุณพีเล่าว่าพ่อเขาก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่แล้วก็เห็นว่าเหมือนมีเงากระโดดลงไปจากหน้าต่าง
ครับ
สักพักก็เห็นว่ามียายทวดมานั่งกดพัดลมเล่นค่ะ
อืม
แล้วถามว่าพวกมึงเป็นใครกันวะ จากนั้นทางบ้านคุณพีก็เลยไม่ได้กลับไปที่บ้านของอาจังหวัดนั้นอีกเลย
เออ ไม่เห็นไงไม่ใช่ไม่เห็นคือเขาไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่ค่ะเขาไม่รู้
คือส่วนมากถ้าไปนอนตามต่างจังหวัดเนี่ย ตามเรื่องเล่านะส่วนมากก็จะเจอบรรพบุรุษแบบนี้แหละ
ใช่ค่ะ
คือเขามาดูเขาไม่คุ้นหน้าว่าเนี่ยคือใคร
ใช่ค่ะ อืม
มานอนในที่ของเขาในบ้านของเขา
ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากเนี่ยหลังจากอ่างงานศพเนี่ยเชื่อจากครับว่ารูปบรรพบุรุษอ่ะก็จะถูกไปแปะอยู่ตามฝาผนัง
ใช่ค่ะ
เป็นวอลเปเปอร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
บ้านไหนที่มีคนแก่เยอะๆก็จะน่ากลัวหน่อย
ใช่แล้วก็จะเป็นรูปขาวดำแบบคุณตาคุณยายและสมัยก่อนเขาถ่ายรูปไม่ยิ้ม
ไม่ยิ้ม อืม
หน้าดุดุนิ่งๆ
ค่ะ
ตอนเป็นเด็กๆเนี่ยเวลาไปบ้านแบบบ้านญาติตามต่างจังหวัดอะแล้วแม่พาไปอะก็ไปนอนบ้านเพื่อนบ้านญาติอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วก็โอ้โห <laughs> เราก็กลัวอยู่แล้วไง
ใช่
เออเราก็ต้องนอนขดนอนกอดแม่ใกล้ๆแม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเราก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยมีประสบการณ์ลักษณะแบบเนี้ยก็จะมีอารมณ์เดียวกันคือมองไปแล้วจะเห็นแบบโห <laughs> มาเป็นวอลเปเปอร์ใช่
ใช่
เออนะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมลอีกหนึ่งเรื่อง
<laughs> ค่ะ
นะฮะฉลอง2 ล้าน sub
ใช่ค่ะ
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆนะ
ยิ่งใหญ่มากเลยหนู
เมลคุณเนี่ยนะ
ใช่
สั้นสั้นกว่าเรื่องเล่าอีก นะฮะขอบคุณมากๆที่ ส่งเมลเข้ามาอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็เนี่ย
ค่ะ
นะใช้วิธีการส่งมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือ
ค่ะ
แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus.com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android